พี่พี่จำผมไม่ได้เหรอโอ้โหผมมาจอดเลยเนี่ย
มึงกดอะไรมา มึงกดอะไรมา
หนูโทรมาแล้วมั้งพี่
ใคร
ใครล่ะ
เอามาจากที่ไหน
ก็ให้ผมเอามาโยนมาโยนวาง
อยู่ตรงไหน
มาโยนมาโยนตรงโรงเรียนซิกเนี่ยครับ
โรงเรียนอะไร
เนี่ยโรงเรียนซิกเราจากตรงเนี้ย
พลิก
เขาให้ผมขี่เอาออกมาเนี่ย
ตัวประมาณเจ็ดเนาะ
จริงใช่ไหม
นี่คืออะไรยา
ออกมาถุงเดียวพอ
ของใคร ของเราเหรอ
ไอ้เบิร์ตพูดความจริง เออ
อันนี้ยาอะไร ยาบ้า
เทถุงเดียวกัน
เดี๋ยวมันใส่มือพี่เอง
ใส่มือใส่มือมันก็ได้
เห็นตัวเลย
เนี่ย มึงรู้ไหมว่าเป็นบะยาบ้า มึงขนมาจากไหนวะ
รู้ใช่ไหมว่าเป็นยาเสพติด
ฮะ
รู้ใช่ไหม
มึงขนมาจากไหน
เบิร์ด
เออ
ซอยไหน ข้างในไหน
นี่นะ เจ้าที่
ซอยไหน
จะตรวจยึดนะ ยาบ้าเรานะเจ็ดมัดใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดมัดนะ
ถ่ายถ่ายให้เห็นรอบ
เจ้าที่เดี๋ยวนำตัวไปสพสำโรงใต้นะ
เฮ้ยมองกล้องดิ
เออแชร์ location ไว้ด้วยนะตอนนี้